อ้าวมึงซิมไหมนี่ตำหุ่งไหม ลุย มึงเอาไหนมึงสบเบอร์มึงเซงมึง มึงไปซ่อนรถมึง
บ่ บ่ผักเลย
เออเอาคุย เฮ้ยอ่ะเต็มที่ บับ อืม
อืม
อืม โอ้ยปลาแดกกู
น้ำมัน
มึงเอาพี่น้องมึงไง โอ้ยกินไม่ได้หรอกปลาแดกเป็นตอนเป็นตอนแบบนี้ <laughs> ก้อยหอยก้อยหอย
ตัว
อ่าสดตัวก้อยหอยเนาะ ก้อยหอยสตอรี่ เฮ้ย มีแต่แนวเผ็ดๆสมเบอร์เป็นเซงพี่น้องเอ้ย
อืม ว่า
อืม ใส่กรอก ของแท้ ผักไผ่ เฮ้ย